ระวังเด้อ อย่าเข้มอย่าเข้มอย่าเข้มนะ ฟ้าใจเย็นๆลูกฟ้าใจเย็นๆ ฟ้าใจเย็นๆลูก ฟ้าใจเย็น ฟ้าใจเย็นๆ ฮาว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  ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆฮาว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก ฮะ ฮะใจเย็นๆ พี่ดัง ใจเย็นๆ
จับ มันนี้มันลุกขึ้นมันลุกมันตกเลย ป้าไปเชือกละ
ต่อไปตั้งเหรอ ใจเย็นๆลูกฟ้า ฟ้า
ลูกเอาเลยเอาเลยลูก ยายมันเตะไปข้างหลังนี่เลย
ระวังเด้อ
เตะขาหลังมันสิเตะขาหลัง
เออจะเว้าเยอะมันบ่ คนนั้นพ่อใหญ่เอ้ยคุ้มครองให้หลานเด้อ
ไม่หก
ตู้อยู่หลักเสาหลักเสา ฟ้าลุกขึ้นลูกลูกฟ้าลุกขึ้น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 
ลุง
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแตกแล้ว
โอเคเราเรืออย่าจับมันนะเท่า
ลุกขึ้นลุกฟ้าฟ้าลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ ฟ้าลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกฟ้าลุกขึ้นลุก ฟ้าลุกขึ้นเธอฟังนี้นะ ฟ้าลุกขึ้น ขา หลังออก ฟ้า ฟ้า ฟ้าลูกฟ้า ฟ้า อันดึงออกได้บ่ดึงออกได้บ่ดึงออก ฟ้า อันหาคอกอซอยแน่วะ คอกอซอยแน่
เฮ้ยเฮ้ยจำกว้างตู้
ฟ้า เอาตะขอตะขอมาอีกอันนึงแน่ตะขอมาอีกหน่อยๆตะขอตะขอ เร็วๆตะขอเอาตะขอ เร็วๆตะขอเบียร์เบียร์เร็วๆเร็วๆฟ้าฟ้าลูกฟ้าฟ้าเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปเลย ฟ้าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรฟ้าไม่เป็นไรลูก